สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงไฟป่านะคะ ตอนนี้มันก็กำลังสงบลงนะคะ แต่ด้วยเหตุที่ทำให้เกิดไฟป่านะคะ ก็คือมีลมแล้วทำให้ต้นไม้ใบไม้เสียดสีกันทำให้เกิดไฟป่านะคะ แล้วทำแล้วมีลมกระโชกแรงด้วยนะคะทำให้สะเก็ดไฟนั้นปลิวไปตกใส่บ้าน บ้านอื่นนะคะทำให้เสียหายหลายหลังคาเรือนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการดับไฟใกล้จะสงบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีลมทำให้ดับไฟได้ยากขึ้นนะคะ เพราะว่าลมแรงทำให้เศษไฟปลิวสะเก็ดไฟนะคะปลิวไปตกใส่หลังคาบ้านคนอื่น และทำให้เสียหายได้นะคะ ตอนนี้เราก็ขออนุญาตจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้
อ่ะสักครู่นะคะคุณชันชันเราจะแก้ปัญหาอย่างไรคะไฟอ่ะมันไม่ดับสักทีเลยค่ะ
แล้วก็จะมันจะมีสารเคมีชนิดหนึ่งนะคะ ที่โรยปุ๊บทำให้ไฟดับ ตอนนี้รถดับเพลิงของเรากำลังจะเอาน้ำไปผสมกับสารเคมีตัวนั้นมานะคะ เพื่อจะมาดับไฟให้ได้เร็วขึ้นนะคะ
ทำไมช้าจังเลยเหรอคะ
มันอยู่ไกลค่ะ ตั้งยี่สิบกิโลกว่าจะมาถึงค่ะ
ทำไมคุณไม่ร้องเรียนไปที่ประยุทธ์ล่ะคะ
เอ่อเขาไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับรถดับเพลิงหรอกนะคะ เพราะว่าเขานั่งชิวๆอยู่ในบัลลังก์ของเขาค่ะ
ทำไมเขาไม่ซื้อรถดับเพลิงเยอะๆแล้วก็จ้างคนงานล่ะคะ
เอ่อขอโทษนะคะ รถดับเพลิงมีเยอะอยู่แล้ว แต่ว่า รถดับเพลิงที่นำมาใช้ประโยชน์นั้นก็คือมีคันเดียวนะคะ ส่วนรถดับเพลิงที่เอ่อหรูแล้วก็ดีนะคะ เขาเก็บในโกดังเขาค่ะ
แล้วเขาจะปล่อยมาเมื่อไหร่คะคุณคัดสัน
เขาจะปล่อยมาก็ต่อเมื่อม็อบนะคะ ไปรวมตัวกันประท้วงนะคะ
คุณเป็นสลิ่มไหมคะ
เปล่าค่ะ ไม่ได้เป็นค่ะ
หน้าตาคุณนี่ชอบคุณประยุทธ์มากเลยนะคะ
เปล่าค่ะ ไม่ได้ชอบเลยค่ะ
คุณรักชาติไหมคะ
รักค่ะ รักค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ
คุณรักในหลวงไหมคะ
รักค่ะ รักมากค่ะ
รักขนาดไหนคะคุณชอบใส่เสื้อเหลืองไหมคะ
เอ่อ <laughs> ไม่สักเท่าไหร่นะคะดิฉันชอบเสื้อแดงค่ะ
ตอนนี้เหตุการณ์ก็
กำลังสงบลงค่ะ ก็รอดูต่อไปนะคะว่ารถดับเพลิงจะมาเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้ก็มีลมนะคะทำให้ลมหมุนไปหมุนมาพัดไปทางนั้นทางนี้นะคะทำให้ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเอ่อของบ้านเรือนนะคะเสียหายนะคะ
คุณ kanchan ฉันปวดฟันที่ทำรากฟันทำไงคะ
ไปหาหมอสิคะ
คุณเอกหมอนัดวันที่ยี่สิบแปดนะคะ ก็เลยแบบมันนานเหลือเกิน
ก็ ทำใจนะคะ
คุณ kanchan อุดฟันหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ ดิฉันก็รอวันที่ยี่สิบแปดนะคะ
สีหน้าคุณเป็นยังไงคะ
ก็เริ่ม เจาะลึก อุ้ยอุ้ยดูดูดูลมหมุนแล้วค่ะ ดูนะคะ ดูฝั่งนั้นนะคะ ลมกำลังหมุน
ฉันไม่เห็นเลยค่ะ
เป็นวงกว้างนะคะ คุณเห็นไหมคะ มันหมุนเหมือนไต้ฝุ่นเลยค่ะ คุณดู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 มันหมุนไปแล้วค่ะ
เออว่ะ
ว้ายลมแรงแล้วทำให้เกิดไฟลุกขึ้นมาอีกครั้งนะคะทำให้เพลิงมันไม่สงบลงเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ดูสิคะ ดู ดูมันปลิวไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
พอแล้ว จบรายงานได้แล้วค่ะ <chuckles>
ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะนำเสนอใหม่อีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ